ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนและกลุ่มพลังรัก วันนี้ก็เข้าสวนยางเหมือนเคยครับ เมื่อวานเก็บยางไปขาย วันนี้ก็เข้ามาตัดหญ้า เมื่อเช้าก็เข้าไปบ้านแม่น้องมาครับ ไปกินกาแฟ หลังจากออกมาจากบ้านแม่น้องก็กลับบ้าน เตรียมอุปกรณ์ออกมา เข้ามาสวนยาง เข้ามาตัดหญ้าครับ โซนตรงนี้คือตัดยังไม่เสร็จ พอดีแม่บ้านจะเอาก๋วยเตี๋ยวเข้ามาส่ง พักเที่ยงครับ พักเหนื่อย เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายลุยต่อ ให้แม่บ้านซื้อก๋วยเตี๋ยวเข้ามาให้ครับ กินง่ายๆ ไม่มีเวลาทำกับข้าวครับ ต้องมากรีดยางสวนแม่น้องแล้วก็ สวนของป้าอีกคนอยู่ที่บ้านครับ ที่ลูกแกเกิดอุบัติเหตุ ลูกแกกรีดไม่ได้ครับ ผมก็เลยได้เข้าไปกรีด ส่วนของป้าที่ลูกชายแกเกิดอุบัติเหตุคง กรีดจนกว่าลูกชายแกจะหายดีนั่นแหละครับ กรีดไปเรื่อยๆ ก็ต้อง วิ่งวนอยู่อย่างนี้ครับ ทำรอบๆนี้ กรีดของแม่น้องหนึ่งวันพักแล้วก็ เข้าไปกรีดของสวนป้า เราก็ได้ทำงานทุกวันครับ ได้กรีดยางทุกวัน สวนแม่น้องก็กรีดหนึ่งวันพักหนึ่งวัน วันที่พักสวนแม่น้องเราก็เข้าสวนของป้าที่ลูกแกเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับ เราก็เลยไม่ได้พัก เราก็เลยได้ทำงานทุกวัน นี่ก็เพิ่งมา ตัดครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแนวกันไฟเราก็ตัดไว้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดหญ้ามันก็จะสูง พอถึงหน้าแล้งมันก็รก ถ้าไฟป่ามามันก็จะเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่ ผมเข้ามาทำสวนผมจะตัดทุกปีครับ ตัด เรื่อยๆ ตัดไม่ให้หญ้ามันเยอะ พอไฟป่ามาเราก็จะ คุม ไฟไว้ได้ครับ วันนี้ก็จะได้กรีดยางสวนแม่น้องครับ เมื่อวานก่อนฝนตก เราต้องมาเทน้ำออกครับ ถ้ามีเวลาก็จะ เอา ควักยางออกจากถ้วย นี่มันเป็นน้ำนะครับ มันไม่ใช่ยาง เราต้องเทออก เทให้ถ้วยมันแห้งครับ น้ำยางจะได้ออกเยอะ ที่ตัดช่วงก่อนๆก็ หญ้ามันก็เกิดแล้วครับ แต่ยังไม่สูง ขายยางงวดหน้าก็น่าจะได้ตัด พวกนี้ครับ แต่นี้ก็น่าจะได้ตัดแล้ว น่าจะสูงนะครับ วันนี้ก็มากับ รถอีแต๊กเหมือนเดิม ไม่มีอะไรครับพามาเดินดูสวนยางแม่น้องครับ ดูคร่าวๆ ปีนี้เห็ดโคนยังไม่ออกครับ ออกก็ออกยังไม่เยอะ เห็นอยู่พอเห็นอยู่ทีละสองดอกสามดอก ยังไม่เห็นเยอะครับ โซนทางนี้ก็ตัดนานแล้วครับ ตัด ประมาณหนึ่งแล้ว ก็ยังเหลือทางนี้ครับที่ยังไม่ตัดตัดยังไม่เสร็จ เดินที่เดินเดินดูเห็ดโคนด้วยนะครับ เดินหาเห็ดด้วยแต่มันยังไม่ค่อยออก ฝนตกมันน่าจะออกแต่มันยังไม่ออก พี่กายเคยเก็บอยู่ครับ เก็บบริเวณขอบๆแถวนี้แหละครับ แถวต้นกล้วยแถวนี้ หน่อไม้ก็น่าจะยังไม่เกิดครับ ครับรังต่อ เจอตั้งแต่รังเล็กๆรังเท่าไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวนี้โตแล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่กว่าหัวคนอีก ปี ก่อนนั้นก็เจออยู่รังหนึ่ง แต่มันทำอยู่ที่ต้นยางเลยครับ ปล่อยไว้ให้ล้างเลย ไม่ได้เอา มันน่าจะย้ายมาจากต้นยางนะครับ มาทำอยู่ตรงนี้ มันน่าจะมีคู่นะครับ เขาบอกว่ารังต่อ ให้ดูว่า แม่มันบินไปทิศทางไหน มันน่าจะมีคู่ แต่ผมก็ไม่ชำนาญเรื่องต่อ ไม่ค่อยได้หา น่าจะมีคนเจอแล้วครับ สังเกตดู เขาตัดไม้ นี่ครับ เขาจะตัดไม้ใหม่ๆ อย่างนี้มีคนเจอแล้ว มีคนรู้แล้ว อีกไม่เกินอาทิตย์ครับ ถ้าเราไม่เอาก็ต้องหายแน่นอน ลักษณะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มีคนมาเจอแล้ว แต่ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านเขาจะไม่เอานะครับ ถ้าเป็นคนนอกหมู่บ้านนะไม่แน่ ครับมีรอยเท้าอยู่ รอยเท้าเดินมา เห็นไหมครับ หญ้ามันล้ม พวกที่เขา พานต่อจริงๆเขาจะรู้ครับ เขาจะเอาพวก เนื้อพวกตั๊กแตนพวกนี้ครับ มาล่อ แล้วก็ดู ดูทิศทางของแม่มันบินไปครับ ของแม่ต่อบิน เขาก็จะรู้ หรือไม่งั้นก็คนในหมู่บ้านที่ผมบอกว่าให้มาดูครับ แต่ยังไม่ได้ถามเขาอยู่ เขานั่นจะเดินมาทางนี้ นี่ครับ ที่ที่เขาเดินมาเห็นหญ้ามันล้ม ไปครับ ไปนั่งพักแป๊บรอแม่บ้านเข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวแม่บ้านโทรมาบอกว่า ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ อีกสักพักก็เข้ามา เดี๋ยววันนี้ก็ ตัดหญ้าเสร็จก็จะได้กรีดยางต่อเลยครับ ได้เข้ามาครั้งเดียวแล้วก็เสร็จได้งานสองอย่าง ทั้ง ตัดหญ้าแล้วก็กรีดยาง เดี๋ยวรอบค่ำๆประมาณสี่ถึงห้าทุ่มเข้ามาหยอดน้ำกรด ไว้ใจไม่ได้ครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ถ้ามีเวลาเราก็กรีด มีจังหวะไหนเราพอทำได้เราก็ทำไปก่อนครับ ได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลย นี่เห็ดอะไร น่าจะไม่ใช่เห็ดโคน เจอสองดอก ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ